สวัสดีครับสุภกิจลองลงทุนครับ กองทุนนะฮะนอกจากที่จะเป็นทางเลือกในการลงทุนอย่างหนึ่งครับสำหรับคนที่ต้องการที่จะเก็บเงินและได้ผลตอบแทนที่มากขึ้นนะครับเขานะฮะยังช่วยที่จะลดหย่อนภาษีให้กับเราได้อีกด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพาดูนะฮะว่ากองทุนไหนบ้างที่ช่วยลดหย่อนภาษีนะครับ กองทุนแรกครับคือกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะครับหรือ Provident Fund กองทุนนี้นะฮะจะลดหย่อนภาษีนะฮะไม่เกิน 500,000 บาทต่อปีนะครับโดยนับจากฐานภาษี โดยผู้ที่จะอยู่ในกองทุนนี้ได้นะครับก็ต้องเป็นลูกจ้างนะครับ โดยเขามีกระบวนการทำงานคือ ลูกจ้างนี่จะจ่ายเงินส่วนหนึ่งนะครับ รวมกับนายจ้าง โดยนายจ้างเนี่ยจะออกเขาเรียกว่าเป็นเงินสมทบทุนนะครับ นำเงินทั้งสองก้อนมารวมกันนะฮะแล้วก็จะมีบริษัทบริหารหลักทรัพย์นะครับ เข้ามาช่วยจัดการนะครับ เพื่อทำให้เงินก้อนนี้งอกเงยขึ้น แล้วก็เป็นผลตอบแทนให้กับลูกจ้างในภายหลังนะครับ ถัดมาครับกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการครับ กองทุนนี้นะฮะก็มีเป้าหมายนะครับกับข้าราชการนะครับ ซึ่งมีทั้งหมด 12 ประเภทนะครับ ได้แก่ข้าราชการพลเรือนนะครับข้าราชการพลเรือนคืออะไรบ้างครับ ก็ พวกปลัดอำเภอนะครับในอำเภอต่างๆนะครับ ข้าราชการอัยการก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับข้าราชการครูนะครับ ข้าราชการตำรวจนะครับ ข้าราชการสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญนะครับ ข้าราชการสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินนะครับ ข้าราชการสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามทุจริตแห่งชาติพวกนี้เราก็จะสังเกตได้นะครับ ว่าจะเป็นพวกองค์กรอิสระทางนั้นเลยนะครับข้าราชการตุลาการข้าราชการพลเรือนในมหาวิทยาลัยนะฮะข้าราชการรัฐสภาสามัญ ข้าราชการทหารนะฮะแล้วก็สุดท้ายคือข้าราชการศาลปกครองนะครับ ซึ่งกลุ่มกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการนะฮะจะลดหย่อนฐานภาษีได้ไม่เกิน 500,000 บาทต่อปีนะครับ ต่อมาจะเป็นกองทุนสงเคราะห์ครูเอกชนนะครับ ตรงนี้ก็ชัดเจนนะครับว่าเป้าหมายเขาก็จะอยู่ที่ครูเอกชน โดยมีฐานภาษีนะครับที่ลดได้ไม่เกิน 500,000 บาทต่อปีครับ จะเป็นกองทุนเพื่อการออมนะฮะ SSF กับ RMF ตรงนี้ผมว่าหลายท่านเนี่ยจะรู้สึกสับสนเลยนะว่า 2 อย่างนี้มันเหมือนหรือแตกต่างกันยังไงนะฮะวันนี้ผมจะพูดให้ฟังนะครับ โดยในส่วนที่เหมือนเนี่ยก็จะมีในเรื่องของหลักทรัพย์การลงทุนนะครับ แล้วก็ระยะเวลานะครับที่ต้องใช้ระยะเวลาช่วงหนึ่งในการลงทุน หลักทรัพย์ที่ คุณลงทุนได้ทุกหลักทรัพย์นะครับ รวมถึงจำนวนเงินขั้นต่ำที่ไม่จำกัดนะครับ แต่สิ่งที่แตกต่างคือเรื่องแรกครับวัตถุประสงค์ SSF นะครับจะเน้นการลงทุนในระยะยาว ในขณะที่ RMF นะครับจะลงทุนระยะยาวเหมือนกันแต่เน้นที่การเกษียณครับ ระยะเวลาการลงทุนนะครับ SSF จะยาวครับคือไม่น้อยกว่า 10 ปี ในขณะที่ RMF เนี่ยจะไม่น้อยกว่า 5 ปีนะครับ ซึ่งใน 2 กองทุนเนี้ยก็จะมีการลดหย่อนจากฐานภาษีเท่ากันเลยนะครับ คือไม่เกิน 500,000 บาทต่อปีครับ ต่อมาอย่างสุดท้ายนะครับ ตัวนี้มาใหม่ล่าสุดครับ กองทุนการออมแห่งชาติหรือกชครับ กลุ่มเป้าหมายของกองทุนแห่งนี้นะครับก็คือกลุ่มคนที่เป็นประชาชนนะครับแต่ยังไม่ได้อยู่ในระบบกองทุนต่างๆเช่น ไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคมนะครับและกองทุนของทางข้าราชการ โดยที่รัฐบาลนะครับจะช่วยเหลือเราก็คือว่าเขาเนี่ยจะออกเงินสมทบทุนให้กับเรานะครับยิ่งเราอายุมากขึ้นเราก็จะจ่ายเงินเองน้อยลงนะครับในช่วงอายุ 15-30 ปีเนี่ยก็จะจ่าย 50% นะครับ ในช่วง 31-50 ปีรัฐบาลก็จะจ่ายให้ 80% ของเงินสะสมและสุดท้ายครับตั้งแต่ 51 ปีขึ้นไปรัฐบาลก็จะจ่ายให้ทั้งหมดคือ 100% ครับ ในส่วนนี้นะครับจะสามารถนำไปลดหย่อนภาษีนะครับได้ไม่เกิน 132,000 บาทนะครับ ของฐานภาษีต่อปีครับ ครับผมวันนี้นะฮะกองทุนที่ช่วยลดหย่อนภาษีก็จบลงไปด้วยนี้ครับสำหรับใครนะครับที่อยากอ่านฉบับคำบรรยายนะครับก็สามารถไปติดตามกันได้ที่เพจลองลงทุนนะครับแล้วก็ใครที่มีคำถามอะไรนะครับก็ทักมาที่เพจหรือว่าจะคอมเมนต์ใต้คลิปก็ได้ครับวันนี้จบลงเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ